สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องพลายตาคำนะครับ วันนี้นะครับ พามาเดินออกกำลังกายมาเที่ยวป่านะครับ วันนี้กินป่าไผ่ตามเดิมนะครับ ของชอบเลยนะครับ พาเดินดีใจมากนะครับ เดินเร็วนะครับ เดินเข้าป่าไผ่เร็วเลยนะครับ เมื่อวานได้หน่อไม้หนึ่งหน่อนะครับ ติดใจนะครับ วันนี้ยังหาไม่เจอเลยวันนี้นะครับ ยืนกินใบไผ่ก่อนนะครับ อันนี้ไผ่เป็นไผ่ใหญ่นะครับ ไผ่ชนิดนี้สูงมากนะครับ สูง หน่อไม้ ถ้าเป็นหน่อไม้ก็ใหญ่ด้วยเท่าขาเลยนะครับ ได้หน่อหนึ่งก็แจ๋วเลยคุณตานะครับ เมื่อวานได้หน่อหนึ่งนะครับ วันนี้ยังหาไม่เจอนะครับ เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ มากินใบไผ่ตรงนี้นะครับ ยังไม่อยากกลับบ้านนะครับ ของชอบเลยนะครับ เพราะว่าทุกวันก็แต่ตกมัน 6 เดือนนะครับ ก็ไม่เคยได้กินแบบนี้นะครับ นานแล้วนะครับ เขาจะกินเป็นของธรรมชาตินะครับ จะชอบใบไผ่มากนะครับ กับหน่อไม้นะครับ จะชอบมากนะครับ ลูดกินใบนะครับ แต่ก่อนกัดต้นไผ่สบายนะครับ เดี๋ยวนี้กัดไม่ขาดแล้วนะครับ จะลูดได้กินแต่ใบแล้วนะครับ กินก็ช้านะครับ กินน้ำ กินอาหารก็กินเลือกนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ น้ำก็ต้องเป็นน้ำประปาหรือว่าน้ำที่สะอาดนะครับ น้ำบ่อน้ำสระไม่กินเลยนะครับ ไม่กิน ไม่ยอมกินเลยนะครับ ต้องได้กินก่อนนะครับ ถ้าเปิดใส่อ่างหรือใส่ตุ่มไว้นะครับ ไปกินตามหลังเพื่อนคุณตาจะไม่กินเลยนะครับ เพราะว่าเลือกกินเลือกนะครับ กินที่เหลือจากเขาคนอื่นไม่กินนะครับ เป็นอาหารเป็นกล้วยเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ที่เหลือจากช้างเชือกอื่นกินเขาจะไม่กินเลยนะครับ เขาต้องได้กินก่อนนะครับ นิสัยอย่างนี้เป็นนิสัยส่วนตัวตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ แต่ช้างบางเชือกถ้าเขากินอาหารไม่เลือกนะครับ รูปร่างเขาจะอ้วนท้วนมากนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เชือกไหนที่กินอาหารเลือกนะครับ จะไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะครับ เพราะว่าเขาจะเลือกนะครับ เป็นนิสัยของเขาเองนะครับ เหมือนคนเรานะครับ บางคนก็ชอบไปคนละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ คุณตาก็ชอบอาหารตามธรรมชาตินะครับ เป็นผลไม้ก็ชอบกล้วยนะครับ กล้วยกับอ้อยนะครับ เดี๋ยวนี้กินอ้อยลำบากแล้วนะครับ เพราะว่าฟันไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเป็นใบไผ่ก็ลูดกินแต่ใบนะครับ ชอบมากเลยหน่อไม้นะครับ เวลาพามาเดินออกกำลังกายมาเที่ยวป่านี่จะเดินเร็วมากนะครับ เพราะว่าไผ่นี่เป็นของชอบของเขาเลยนะครับ เป็นหน่อไม้พวกนี้นะครับ จะมุดหาหน่อไม้ก่อนเลยนะครับ เข้ากอไผ่ ถ้าไม่เห็นหน่อไม้ค่อยจะไปกินใบไผ่เอา เดิน เพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังลงเม็ดนะครับ เพราะว่าไผ่หน่อไม้ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ต้องอีกเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ จะขึ้นหน่อไม้นะครับ ก็จะหาลำบากหน่อยช่วงนี้นะครับ เป็นไม้ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเหลือน้อยแล้วนะครับ ป่าไผ่นะครับ เพราะว่าเขาเริ่มบุกเบิกทำไร่ทำอะไรกันเยอะนะครับ ปลูกยูคากันเยอะ ยืนสงบนิ่งกินอย่างนี้นะครับ กินช้านะครับ เป็นอายุเยอะนะครับ ก็ไม่ว่องไม่แคล่ว ไม่คล่องไม่แคล่วแล้วนะครับ กินกว่าจะได้คำสองคำก็นานนะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ทั่วไปเลยนะครับ บรรยากาศอยู่กลางป่า <laughs> อยู่ป่า ข้างป่าสงวนนะครับ อยู่ชายป่าสงวนนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆ ป่า จะมีทางลัดเส้นหนึ่งนะครับ เข้าทางลัดไปวิ่งเข้าบ้านศาลานะครับ จะอยู่ห่างกันประมาณโลครึ่งนะครับ คุณตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยืนกินไม่ได้รีบอะไรนะครับ กินอย่างนี้นะครับ ช้างที่มีอายุต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ ว่าเวลาทานอาหารก็ทานช้านะครับ บางทีดูเหมือนเขาไม่หิวนะครับ แต่ว่าเขาหิวอยู่นะครับ แต่ว่าเขากินได้เร็วที่สุดแค่นั้นเองนะครับ คือฟันไม่ค่อยดีนะครับ ระบบการย่อยก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องเคี้ยวไปเรื่อยๆ นะครับ กินน้ำก็กินช้าทุกอย่างเลยนะครับ คุณตาก็เวลาเดินก็จะมีไวบ้างนะครับ ทางไหนบางครั้งเวลาหิวน้ำมากๆ พาเดินกลับบ้านก็จะเร็วเลยนะครับ ถ้าวันไหนไม่หิวไม่อะไรก็ไปเอื่อยเฉยอยู่นั่นนะครับ เดินต้องไปรอข้างหน้าเลยนะครับ กว่าจะมาถึง บางวัน ถ้าวันไหนหิวมากก็จะเดินไปเองเลยนะครับ เร็วมาก ใช้ความเร็ว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับ ที่ท่านแวะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่พลายตาคำนะครับ พ่อควาญเพิ่งเปิดช่องใหม่ได้ 2 เดือนนะครับ ผู้ติดตามก็น้อยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ดูแต่ตูดคุณตานะครับเนี่ย <laughs> ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ